นี่นะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ผลประทุมรัตน์ขอเชิญครับ
ครับก็ ทุกท่านนะครับนักกีฬานะครับเจ้าหน้าที่นะครับของ ขนส่งจังหวัดนะครับทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้นะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์ก็800 กว่าตารางกิโลเมตรนะครับประชากร 100,000 คนนะครับอาชีพนะครับส่วนใหญ่ก็เกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นนะครับสวนยางสวนปาล์มนะครับแล้วก็ เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งนะครับแล้วก็หนึ่งในคำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ก็คือที่อำเภอกาญจนดิษฐ์แห่งนี้นะครับหอยนางรมหอยแครงใหญ่จริงนะครับเป็นที่ขึ้นชื่อนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้นะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากทางขนส่งจังหวัดนะครับทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ที่มาร่วม ใช้สถานที่แห่งนี้นะครับในการแข่งขันกีฬานะครับก็ขอยินดีต้อนรับทั้งท่านผู้ตรวจราชการนะครับท่านขนส่งจังหวัดทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ พี่น้องนักกีฬาทุกท่านนะครับ สู่อำเภอกาญจนดิษฐ์ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอ เอาละครับตอนนี้ครับน้ำเบิ้ลครับเอาละครับตอนนี้เราใกล้ถึงพิธีเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนับ ถึง5ถึง1นะครับแล้วเราก็มีการเปิดที่การแข่งขันกีฬา 14 จังหวัดภาคใต้สานสัมพันธ์สำนักงานขนส่งทั้ง 14 จังหวัดครับเราจะนับเลยนะครับเปิดพร้อมๆกันนะครับแล้วก็รอนี้มีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ5 4 3 2 1 นี่คือความสำนักงานขนส่ง